บริเวณนี้นะครับเป็นกำแพงเป็นรูปเนี่ยนะครับเป็นรูปอะไรรูปตัว
ค่ะ
Z
ค่ะ
นะครับเป็นรูปตัว Z อยู่ ผมไม่ได้กลัวว่ากำแพงจะพังอันนี้ภาพมันเหลือบอยู่นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าปริมาณน้ำที่มากเนี่ยวันนี้เราฝากความหวังไว้กับการเบี่ยงน้ำออกไปที่คลองรังสิตนะครับแล้วก็หวังว่าจะออกทะเล
ค่ะ
ซึ่งน้ำเนี่ยเดินทางช้ามากกว่าเขาจะไปได้เนี่ยใช้เวลามหาศาลใช้อีกหลายวันกว่าจะไปถึงในขณะเดียวกันก็กว่าจะถึงสุวรรณภูมินี่ก็น่าจะอีกหลายวันด้วยนะครับดังนั้นจุดที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าถ้าเกิดว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำไปทางตะวันออกคือทางรังสิตได้ช้าเนี่ยเขาก็จะล้นนะครับ
อืม อืม
เขาก็จะล้นเข้ามานะครับล้นเข้ามาที่บริเวณรังสิตบริเวณที่เป็นดอนเมืองนะครับอันนี้ก็คือนะครับสนามบินดอนเมืองอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็สายไหมนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอปากเกร็ด นะครับก็จะล้นเข้ามาพอล้นเข้ามาเนี่ยก็จะค่อยๆเข้ามาข้างในนะครับคราวนี้การที่เข้ามาข้างในเนี่ยวันนี้เขาเริ่มชิมลางแล้วมาทางคลองประปานะครับคลองประปาเนี่ยเพราะว่าคลองประปาไม่มีประตูน้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อย่าไปตระหนกตกใจมากก็คือคลองประปาเนี่ยอย่าไปตระหนกตกใจคือไม่ใช่ของจริง
ยังไม่จริงเหรอคะอาจารย์
ไม่จริงไม่จริงเพราะว่าก็คือในทับหน้าฮะปริมาณน้อยๆก็มาคราวนี้ก็จะท่วม
ค่ะ อืม
แผ่ออกไปนะฮะแผ่ออกไปจากคลองประปาปริมาณที่เข้ามาก็จะไม่มากอะไร
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเราถือว่าตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มเอาน้ำผ่านกรุงเทพซะอย่าไปตกใจนะครับเอาคลองประปาเป็นจุดเริ่มคลองเปรมที่คลองประปากำลังจะล้นเข้าคลองเปรมเปิดประตูซะเอาลงเจ้าพระยาโดยด่วนคลองลาดพร้าวที่อยู่ถัดมาแสนแสบประเวศ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สำโรงนะครับก็จะเป็นคลองที่รับน้ำเนี่ยออกไปทางทุ่งตะวันออกซึ่งวันนี้น้ำทุ่งตะวันออกเนี่ยนะครับมีพอสมควรแล้วแต่น้ำมวลใหญ่ยังมาไม่ถึงน่าจะยังพอไปได้นะครับถ้ารีบสูบไป
อืม ค่ะ ค่ะ ผู้ว่าราชการ ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเองก็กำลังบอกว่าถ้าหากว่าน้ำล้นเข้าคลองเปรมประชากรก็อาจจะส่งผลกับถนนวิภาวดีรังสิตอาจจะท่วมได้
ก็ระบายน้ำทางวิภาวดีรังสิตซะแล้วก็ไปทางอื่นก็แค่นั้นเองวันนี้ไม่ต้องมา
อืม ค่ะ
หน่อมแนมอะฮะ
ค่ะ
คือมัน มวลใหญ่กำลังจะเข้ามาท่วมเป็นชีต
อืม อืม
นะครับกรุงเทพต้องเป็นเมืองให้น้ำเขาผ่านนะครับเพื่อจะลดมวลใหญ่ออกไปทางขวาทางซ้ายมีไม่พอทะลุตรงกลางเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทะลุตรงกลางเลยก็คือเปิดให้น้ำผ่านผมคิดว่าตรงนี้เขา
อืม
กำลังต่อสู้กันมั้งระหว่างกทมกับรัฐบาลหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่า ผมคิดว่าคนกรุงเทพไม่รู้คิดแทนหรือเปล่านะฮะคนกรุงเทพ เขาต้องแต่ว่าปัญหาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของท่วมไม่ท่วมปัญหาคือบอกไม่บอก
อืม ค่ะ
นะครับ คะแนนเสียงวันนี้ของใครก็ช่างจบ นะครับคุณต้องรักษาประเทศชาติไว้ใจผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดยอมให้ท่วมกรุงเทพเนี่ยมันไม่มีที่แห้งสำหรับโรงพยาบาลสำหรับศูนย์กลางความช่วยเหลือสำหรับโทรคมนาคมสำหรับทีวีสำหรับอินเทอร์เน็ตสำหรับไฟฟ้า
อืม ค่ะ อืม
นะครับสำหรับที่จะกระจายความช่วยเหลือออกไปพื้นที่อื่นนะครับแม้ว่าชลบุรีก็ดีราชบุรีก็ดีจะทำได้แต่ว่ารักษาตรงนี้ไว้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดตรงนี้ พลาดไปเนี่ยมันฟื้นฟูยากนะครับ
ค่ะถ้างั้นมีแนวทางไหมคะอาจารย์ที่ จะแก้ไขปัญหานี้หรือป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วมพื้นที่ชั้นใน
คือผมคิดว่ากำแพงเนี่ยนะคะมวลน้ำจากภายนอกที่เข้ามาเนี่ยกำแพงอันเดียวเนี่ยไม่อยู่หรอกต้องเติมน้ำเข้าไปโดยการสร้างกำแพงขึ้นมาอีกชั้น2ชั้นความจริงชั้นเดียวก็อาจจะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องอีก2ชั้นแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มีความ คือเอาชั้นนี้ก่อนเพราะว่ากำแพงแรกเนี่ยที่ลำลูกกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านผู้ว่าไม่สามารถเบี่ยงน้ำไปได้ผมคิดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะล้นแล้ว
อืม
ดังนั้นผมประเมินว่าเวลาอย่างช้าที่สุดเราน่าจะมีเวลา24ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับก่อนที่น้ำจะล้น
ค่ะ
นะครับ ถ้าท่านผู้ว่าเห็นว่ามันไม่น่าจะล้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ผมผิด
อืม ค่ะ
ขอให้ผมผิดไม่เป็นไรผมผิดไม่มีปัญหาท่านผู้ว่าผิดมีปัญหา
ค่ะแต่เห็น อาจารย์บอกมีข้อเสนอที่จะใช้น้ำต้านน้ำคืออะไรคะอาจารย์
ครับ เอาภาพเมื่อกี้ได้ไหม
ค่ะย้อนกลับไปภาพเมื่อสักครู่นะคะค่ะ
นะครับ วันนี้เนี่ยขอให้ทุกคนนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับเฝ้าระวังคันนี้เฝ้าระวังหมายถึงไม่ต้องไปช่วยกทมเขาเฝ้าครับแต่ว่าเฝ้าว่า ตรงนี้จะเกิดน้ำล้นคันเมื่อไหร่
อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นคนก็จะพังหรือไม่พัง ทุกคนดูตัวเองครับดูแลตัวเองว่าน้ำจะล้นคันเมื่อไหร่ถ้าน้ำนี้ล้นคันน้ำจะเข้ามาท่วมดอนเมืองท่วมสายไหมนะครับ
อืม บางเขนค่ะ
ท่วมบางเขน ก็ไม่เป็นไรท่วมก็ท่วม นะครับท่วมก็ เคลื่อนย้ายตัวเองขึ้นที่สูงขึ้นชั้น 2ใครไม่มีชั้น2ก็ไปทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านที่มีชั้น2แล้วขอไปขอเขาอยู่ซะ
อืม ค่ะ
ก็แค่นั้นเองไม่ได้อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าสิ่งที่ผมกลัววันนี้ไม่ได้กลัวน้ำท่วม
อืม ค่ะ
ผมกลัวความเห็นแก่ตัวความไร้ระเบียบของคน ซึ่งไม่ได้เกิดจากเขาเองแต่เกิดจากการสื่อสารของผู้ที่ต้องสื่อสารบอกเขานะครับไม่ให้เขารู้สถานการณ์
ค่ะ ถ้าท่วมเข้ามาคือล้นเข้ามาจะท่วมสูงสักแค่ไหนคะอาจารย์
มันไม่รู้หรอกครับมันก็ขึ้นแบบมันก็ค่อยๆมามันก็เหมือนบางบัวทองอะครับ
อืม
ทุกอย่างเหมือนบางบัวทองหมด
ค่ะ
ไม่ต่างนะครับ
ก็คิดซะว่าสถานการณ์คล้ายๆบางบัวทองอาจจะเกิดขึ้น
ใช่นะครับคนอื่นเขาท่วมได้เราก็ท่วมได้
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเก็บที่แห้งไว้เนี่ยนะครับเราอาจจะต้องสละ เมื่อคนเมืองเอกอาจจะต้องเป็นพระเอกเรื่องนี้นะครับคนเมืองเอกกับหัวของดอนเมืองเนี่ยนะครับตรงนี้มีถนนอยู่ถนนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นตรงนี้ชื่อสิถนนแถวๆเนี้ยครับมีอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเรารีบไปทำซะแล้วก็เอาน้ำรีบสูบมาใส่นะครับแถวนั้นเครื่องสูบน้ำใช่ครับสูบน้ำจากข้างนอกเข้ามา
สูบน้ำเหรอคะอาจารย์ อืม
แล้วพอระดับของเขาเนี่ยทำท่าจะล้นคันที่เราทำหรือถนนที่มีอยู่เนี่ยรีบสูบออก
ค่ะ อื
เรารักษาพื้นที่แค่นี้ทำได้ครับแล้วเราดึงน้ำข้างนอกมาเป็นพวกเราซะต้านน้ำข้างนอกไว้อันนี้คือที่ธรรมศาสตร์และมินิแบร์ทำสำเร็จ
ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วก็ไม่พัง
ค่ะ
คราวนี้พอเราต้านตรงนี้สำเร็จเนี่ยนะครับเรามีเวลาเรามาเซตคันที่2ตรงไหนก็ได้ครับแต่ถนนที่ตรงยาวเข้าถึงง่ายเดินทางสะดวกแจ้งวัฒนะ35กิโลถ้าทำตรงนี้แจ้งวัฒนะมีเวลา
ค่ะ ค่ะ
5-6 วันยังไหว
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยลองดูรูปครับ
ดูถัดไปเลยค่ะรูปถัดไปนะคะ
นะครับเห็นไหมฮะ น้ำเข้ามาบริเวณนี้นะครับถ้าเราสีสมานดอนเมืองสายไหมแต่ว่าใจเย็นนะครับผู้คนที่อยู่ตรงนี้ยังไง
ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้โอกาสที่จะท่วมทั้งหมดก็มี
ค่ะ
รัฐบาลและกทมต้องดูแลท่านนะครับแล้วขณะเดียวกันพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องสูบน้ำออกตลอด
ค่ะ แล้วตรงนี้ต้องท่วมสูงมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
นะครับ ผมคิดว่าขอแค่รับความคิดนี้ไปนะครับวิศวกร
ค่ะ
สำนักระบายน้ำแสดงฝีมือได้ครับเพียงแต่เขา
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าเขาได้รับโอกาสแสดงฝีมือแค่ไหนนะครับผมคิดว่า
อืม
คนที่เรียนทางวิทยาศาสตร์วิศวะทุกคนที่อยู่คร่ำวอดกับงานตรงนี้ทำเป็นวันนี้อย่าไปเสนอเทคนิคมากผมไม่รู้ดีแต่ผมคิดว่าผมจะผลักดันเพื่อให้ผู้บริหารตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ตรงใจกับนายช่างสักคนที่อยู่ในกทม
ค่ะ
ผมหวังแค่นั้นนะฮะรายละเอียดผมเชื่อมือคนของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าผู้บริหารต้องไฟเขียวให้เขาดำเนินการนะครับคราวนี้อันนี้คือแจ้งวัฒนะปากเกร็ดถ้าทำตรงนี้เสร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้กระสอบไม่เกิน100,000 200,000 ใบนะครับวางบนถนนที่สูงอยู่แล้วหรือไม่ต้องใช้
ค่ะ ค่ะค่ะ
กระสอบเลยยังได้นะครับ
อืม
ในระยะแรกดึงน้ำเข้ามาเพื่อเสริมคันเพื่อเสริมความแข็งแรงให้รอบนอกก่อนนะครับแล้วก็ยังพอมีเวลามาทำงานที่ชั้นที่2อันนี้เป็นไม้ตายแจ้งวัฒนะคือไม้ตาย
ค่ะ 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 อืม อืม
นะครับแจ้งวัฒนะคือทีเด็ดอะทีเด็ดว่าถ้าเราจะเอาเมืองของเราเมืองหลวงของเราไว้ให้อยู่
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เกิดที่แห้งให้เกิดโรงพยาบาลให้มีไฟฟ้าให้มีศูนย์กลางความช่วยเหลือให้มีทีวีโทรทัศน์เพื่อสื่อข่าวกันเราต้องเก็บที่แห้งไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อไม่ให้มันวิกฤตหนักนะครับส่วนน้ำตรงนี้เราก็เอาออกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ
กรุงเทพชั้นในต้องไม่ท่วมนะครับน้ำจะต้านน้ำในลักษณะนี้
ค่ะ
นะครับอาจจะใช้แค่ชั้น2ก็อยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันนะครับย้อนกลับไปภาพแรกได้ไหมครับ
อืมอืม
นะครับคุณอภิชาติสุทธิสินธรรมเป็นคนบอกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เผยแพร่ทั่วไปใน Facebook
ค่ะ
แว่วๆว่าวิศวกรรมสถานกำลังพิจารณาอยู่นะฮะอาจารย์ต่อสกุลคิดเร็วๆนิดนึงแล้วก็
อืม ค่ะ
ขอใช้สมองอาจารย์ต่อสกุลไปวางในสมองกทม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สั่ง
ค่ะ
ทำ12 ชั่วโมงนี้ทัน
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันถ้าเราคิดว่าน้ำเนี่ยกำลัง ผมไม่อยากใช้คำว่าโจมตีเขาก็มาของเขาถ้าจะดึงเข้ามาเป็นพวกส่วนนี้แล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำบางส่วนเนี่ยเราก็จะต้องเบี่ยงไปเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อืม
นะครับอันแรกเบี่ยงออกทางขวากทมกับกรมชลทำเต็มที่แล้ว
ค่ะ ทางซ้ายก็เบี่ยงเหมือนกันค่ะ
เบี่ยงเต็มที่แล้วตรงกลางนะครับประตูระบายน้ำทุกประตูของกทมยังอยู่ในสภาพดีและบริหารจัดการให้ควบคุมน้ำท่วมสองฝั่งได้
ก็ต้องช่วย ค่ะ ค่ะ
นะครับทำซะ
ค่ะ
แล้วก็สื่อสารแจ้งกับประชาชนคลองไหนบ้างพร้อมกันไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
4-5 คลองหลักคลองเปรมคลองลาดพร้าวคลองแสนแสบคลองประเวศคลองสำโรง
ค่ะ
นะครับทุกสายทำหมดแล้วบ้านเรือนที่อยู่ริมคลองนั้นเราจะทำหน้าที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ค่ะ
นะครับเราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับผู้บริหารต้องทำอย่าลืมนะครับพอมันทุ่งทุกบ่าออกบ่าออกทุ่งนะครับจะต้องจัดการมอเตอร์เวย์กับถนนบางนาตราดที่ขวางทางน้ำทุ่งด้วยถ้าทำ4ข้อนี้ได้นะครับทำคัน2ชั้นเติมน้ำเข้าไปมีระบบสูบจะออกจาก
เอาละค่ะอาจารย์คะ ค่ะ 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 อืม
คันชั้นที่2ออกนะครับปล่อยน้ำเข้าคลองเพื่อให้เป็นทางผ่านน้ำให้มวลน้ำข้างบนลดลงไปเปิดมอเตอร์เวย์กับเปิดบางนาตราดนะครับ
ค่ะ
ผม ภาวนาให้ถ้าทำ4ข้อนี้ผมคิดว่าหลังลอยกระทงมีเฮ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
จบ ครับ
ค่ะขณะนี้นะคะเรายังต้อง